สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ
ดอนตาลแล้วนะครับ
ก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ
พี่น้องดอนตาลกันหลายนะครับ
เป็นระยะระยะเป็นช่วงไปนะครับ
รอถวายน้ำหลวงตาเพิ่นก็คอแห้งนะครับ ชาวบ้านหลายครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องเรามาเยอะกันมากนะครับ
วิสูตรแบ่งไว้ทำน้ำมนต์คนละขวดนะครับแบ่งให้คนละขวด
ท่านมีแผลที่เท้านะคะ
ครับญาติโยมหลายครับพี่น้อง
สาธุครับสาธุครับ
หลวงตาบุญชื่นนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับเด้อ ถวาย น้ำ
สาธุครับสาธุครับ
นมนะครับ
ตัวหน่อยหนึ่งข่วมครับ กราบหลวงตาอยู่เหมือนหลวงตากันมา
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ข้างหลังเข้ามาใกล้
ครับหลวงตาบุญ จาริกธุดงค์
สาธุครับสาธุครับ
ด้วยเท้าเปล่า
ตรงนี้เป็นจุดพี่น้องของเรามารอมากนะครับเนี่ย เป็นจุดของพี่น้องเรา ที่ได้มารอรับหลวงตาครับจุดใหญ่ครับตรงนี้
อย่าก้มแม่เงยขึ้นเงยขึ้น คนหลายครับ แกะไว้ทำน้ำมนต์คนละขวดนะครับแกะเอาคนละขวดนะครับ
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ นี่จะมีป้ายบอก ทางนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะอ่านพี่น้องฟังนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ มุกดาหารครับ มุกดาหาร33นะครับ อำเภอท่าพนม84แล้วก็ อำเภอเลียงนกทานะครับ50อำนาจเจริญ90นะครับ
เอาไว้ทำน้ำมนต์นะครับ
สาธุครับสาธุครับ
แกะน้ำทำน้ำมนต์ถุงมาครับ
สาธุครับสาธุครับ ครับ นี่นะครับ หมวดทางหลวงดอนตาลนะครับพี่น้อง สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ นี่นะครับหมวดทางหลวงดอนตาลพี่น้อง กรมทางหลวงนะครับ
อย่าก้มนะครับ แบ่งเพียนน้ำมนต์นะครับเด้อน้ำเด้อคนละขวด แกะเลยครับแกะเลยที่แล้วมันครับจะลดหลวงตา ยกซอยเลยนะครับ ทางนี้หลวงตาอย่าเก็บเลยครับเก็บเลยครับ ค่อยๆครับเยอะๆค่อยๆครับ เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเลยครับคนไหน รถอยู่ข้างหลังเด้อเอาเด้อ รถเปิดผ้าข้างหลัง
นี่นะครับ
อย่าก้มครับอย่าก้ม
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
แบ่งกันคนละขวด
ไปยูทูบแล้วไปยูทูบแล้ว
เก็บผ้า
ค่ะ ก็
หลวงตานะของหลวงตา
อยู่เอาไว้หน้ารถ
เก็บนะครับหลวงตาเหยียบนะครับแบ่งน้ำเป็นน้ำมนต์นะครับแบ่งให้คนหัวนะ ที่แล้วคุณ
นะคะ เข้าเขตดอนตาลแล้วนะคะ
แบ่งน้ำคนหัวเป็นน้ำมนต์ครับเก็บขาครับหลวงตาเหยียบเลย ข้างบนครับ คนที่เหลือวางไว้นะครับ
สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมนะคะ ชมคลิปทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะคะ นี่นะคะด้านหน้า ทีมงานของเรานะคะ
ผ้าที่หลวงตาเหยียบเก็บได้เลยนะครับ จะเอาไว้ทั้งนี้ได้เลยนะครับ แล้วลงไป แบ่งผ้าแล้วนะครับแบ่งน้ำ น้ำมนต์นะครับคนละขวดแบ่งเอาเลยคนละขวด
นี่นะคะ เลิงนกทาเลี้ยวซ้ายมุกดาหารตรงไป ดอนตาลเลี้ยวขวานะคะ ค่ะ ก็ ขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมนะคะ ที่ YouTube ช่องตั้มดัมซิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อรับชม คลิปของทางช่องและก็เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่ง
เอาน้ำไปคนละขวดเฮ็ดน้ำมนต์นะครับเด้อแบ่งกันคนละขวดน้ำนะ
ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ YouTube ที่ช่องตั้มดัมซิ่งนะคะ ถึงดอนตาลแล้วนะคะ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ